ก็โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม ก็ขอเตือนไว้ตอนแรกเลยว่าคลิปนี้มีคำหยาบใครไม่อยากดูปิดไปเลย เออ ดีสวย เออ ก็ล้อเล่น โอเค มาเล่น map ตั้งแต่ map แรกเลยมา เสียงเอาไม่เยอะแล้วกัน ฮีโร่ล็อกยู ผมใช้มังกี้ลิงไปฟาดมันแน่เลย ไม่เอาไง เอาไงแล้วครับ เออ มาดิ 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 มาเลย เออ เออ จัดว่าเต็มแตก เชียร์เลยเนี่ย เอาไหมล่ะ เออ โอ้โห พญามังกร ตีตูดแม่ง เอ้ยเอ้ย ทำไร โอ้โห เละเป็นจุนเลยครับ อู้ มีแต่ของม่วงทั้งนั้น ไป ด่านต่อไป เสียงดังก็ต้องแบบ ลดเสียง โอ้โห โอ้โห เปิดมามันเลย วันนี้ โอ้โห ฟาดมัน ชบพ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 บ ฟาดมันเลย ฟาด ฟาด ฟาดมัน ฟาดมัน มังกี้ กูน่ะเก่ง นี่ ฟาดมัน skill test skill test ไหมล่ะพี่ หลังจากแม่ลงคลิปมาหลายเดือน อยู่ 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 วันนี้ต้องเอามัน มันเขาให้เอามันหน่อย คู่กระบองอะไรวะเนี่ย โอ้โห นี่แน่ นี่แน่ นี่ นี่ รูบี้ โอเค ไปด่านต่อไป ยาวๆ EP นี้ยาวๆ โอเค โอ้โห เปิดมาเจอเหี้ยอะไรวะเนี่ย ว้า ตุ้มตุ้ม เอ้ย โดน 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 อู้ ฟาดมัน เออ สวยเพื่อน อุ้ยอุ้ย โอเค เพื่อนจัดมัน เพื่อนมันจัดมันวะ เพื่อนมันไม่จัด เพื่อนมันไม่จัดเหรอ อะไรแล้ว โล่แสง อุ้ยอุ้ยอุ้ย level up ฟาดแม่งเลย โอ้โห เข้าให้ เข้าให้ไหมล่ะพี่ เออ ผมมังกี้สีแดงนะครับนี่ มันเปลี่ยนตัวละครได้นะ แต่ไม่อยากเปลี่ยน มา เดี๋ยวเผื่อเล่นอันนี้ เล่นคนอื่นเขาเบื่อกัน นี่ครับ ผมเปลี่ยนตัวแล้วนะ เป็นสีเขียวๆแล้ว เห็นไหม เป็นนักดาบซามูไร ดูนะ เห็นไหม ผมฟันด้วยนักดาบนะ โอ้ skill มันก็ตีเหมือนกันนะเนี่ย หินคำสาปหินคำสาป บอยตามเรามา อันนี้เราฮิวอยู่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยใครฟันกูใครฟันกู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรวะเนี่ย ซับแมง ซับแมงเขาเรียกว่าซับแมง ย่อ เพลงดังไปหน่อยก็ ไม่รู้อะ ไม่รู้ว่าเพลงดังหรือเพลงมันไม่บัง ถ้าเพลงมันไม่ดังมันจะไอ้นี่ ก็เมื่อกี้แหละ ไปไป จะไม่ลงที่มา100 เดือนโอ้โห ฟาดมันหน่อย เออปั๊บปั๊บ เออเอาฟาดมันดิ ฟาดมันไม่แตกว่ะ มังกี้ลิงเล่านี่ เราเป็นซึงหงอคงนี่ทำอะไรทำอะไรอะพี่ เฮ้ยดู Aero Dynamic Aero Dynamic เหรอ เป็นไงอะธนู arrow เหรอ ซึ่งเพชรเอาไปซื้อของได้เนี่ยเดี๋ยวจะวงกลมให้เห็นไหมเพชรอะ เอาไปซื้อของได้ เอาไปซื้อตัวละครนะ มันจะขึ้นว่าฮีโร่อยู่แล้วตอนท้ายคลิปจะปิดคลิปอยู่อุ้ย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 หมาเหี้ยหมานรก ย่อเพื่อ เรามาถึงด่าน2แล้วนี่ ย่าย่าย่า นี่ฟันหัวขาดเลย ดู เอาไงเอาไงพี่ผมมังกี้อ่ะ มาดิผมซึงหัวคงนะ เดินมาทำไมนักดาบ ซึงหัวคงซึงหัวคงพี่นะครับ ซึงหัวคงเปิดอันติทีขี้ เร่งเต็มที่ขี้เต็มกางเกงเลย หลายคนบอกว่าตัวผมตัวไหนไอ้สีแดงนะครับ ตัวผม เห็นไหม เนี่ยของผมเป็นซึงหงอคมที่มี ตัวอะไรตามอยู่ก็ไม่รู้ เพื่อ เก็บตังค์นี่ อู้มีแพ็คฟรีด้วยวะ ป้ายต่อ ด่านที่2จะเล่นแบบยาวๆ โอเคโอเคมาหน่อย มาหน่อยพี่ บี้คุง ยอ เดี๋ยวบี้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 พี่ปี้หน่อย ฟาดมันเลยอันติเมตแจ็คลีน เอ้ยฟาด ซึ่งหัวคงมันก็ดีอย่างเนี้ยราคา800เพชร เดี๋ยวคลิปต่อไปจะบอกวิธีปั๊มเพชรง่ายๆแล้วซึงหงอคงจะไม่ป้องกัน เอาไงเอาไงพี่เอาไงเอาไง อย่าแตกไปเลย ผมซึงหงอคงไล่เก็บตังค์นะครับ ไปด่านต่อไป วันนี้เอามันเข้าให้ เฮ้ยเดี๋ยว มันมาเหรอเพื่อนอย่าเปิดอันติดี จะเอื้อ ชุด มา กระบองฟาดหางจระเข้ ซึ่งหงอคงเหรอ ชับ ติด ทุ่มห้อม มาเลยนักดาบอย่ามัวแต่รีรอช้าฟาดแม่งเลย นี่แน่ ฟาดแม่งเลย อุ้ยนี่มันตัวใหญ่ ฟาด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 มัน เดี๋ยวโอ้แตกว่ะ โอเค ก็เร่งเสียงสักหน่อยแล้วกัน โอเคมา โอเค เดี๋ยวเขามารบกวนยังไงเดี๋ยวผมจะปรับไว้แล้วกัน เอาไว้แค่นี้ เราไปดูก่อนเดี๋ยวจะได้ถ้าผิดพลาดจะได้ลงอีก EP หนึ่งวันนี้ เพราะว่าวันนี้มันมีเวลาว่าง ฟาดแม่งเลย นี่หมานรก เขาเรียกว่าหมานรก เดี๋ยว ปิดหน้าจอฟูฟาดฟาด ทำไง ทำอะไรพี่ ทำอะไรเหรอ เอ้ยซึงหงอคงเป็นซึงหงอคงก็ดีอย่างนี้นี่เองนะครับ ไปอู้เอื้อเอื้อเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวอุ้ย อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหติดล้ม ฟาดฟาดฟาดเอ้ยซึงหงอคงล้ม ยา มาหน่อยลูกทำไมลูกมาทำควยเลย ลูกมาทำอะไรพี่ เดี๋ยวจะฟาดเปิดก่อนได้เปรียบนะครับ อย่าเฮือ เฮือเฮือ ฟาดเฮ้ยโอ้นั่นมันตัวอะไรเนี่ย ตัวผมจะเป็นสีแดงๆซึ่งหัวคงอุ้ยอุ้ยซึ่งหัวคงล้มว่ะ เหมือนว่า เอาไงเอาไงพี่เอาไงเอาไงวะ เอาไงวะซึ่งหัวโคงนักปราบปีศาจ โอเค EP นี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ละกัน เจอใหม่ EP หน้า ก็นี่ก็คือ ฮีโร่นะเนี่ยข้างล่างเนี่ย เห็นไหมฮีโร่ หาซื้อได้ ซึ่งมันก็ใช้เพชรนะเพชรก็อยู่ข้างบน อาวุธลือเราสามารถใส่ของแต่งได้ อันนี้คือพลังพลังก็คือ damage HP ก็คือเลือด ATK ก็คือการป้องกัน EXP อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันสองอันนี้ โอเค เซอร์ไอแซคนิวตัน ระดับ10ก่อนถึงจะใส่ของได้ ก็แค่นี้แหละจบแล้ว บาย